สติสติสติ
ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ
ได้ครับ โอเคครับลองดูนะครับ3 4 สติสติสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาด
พลั้งไปต้องมีการจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ
ติสติสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไป
ต้องมีสติ อ้าวอีกครั้งหนึ่ง
สติสติสติ
ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ
พลาดพลั้งไปต้องมี
สติ ไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ สติสติสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ สติสติสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ